สวัสดีครับผมเบิร์ดวันว่างๆนะครับวันนี้นะครับมาทำคอนเทนต์อีกแล้ววันนี้มีเกมให้เล่นเดี๋ยวไปเล่นกับแม่บ้านทำความสะอาดหรือว่าพวกพนักงานที่เก็บขยะอย่างนี้ว่ะไปเล่นเกมเอาง่ายๆว่ามันมีทั้งหมดหกเลขใช่ไหมให้ไปเลยเลขละร้อยหกเลขก็หกร้อยใครโยนได้เอาไปเลยไม่พูดเยอะไป โอเคเจอละหนึ่งคนนะครับสยามสแควร์นะครับเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดมาลูกพี่มีเกมมาให้เล่นโยนเท่าไหนได้เท่านั้นมาเล่นบ้าเล่นป่ะเล่นอ่าโอเคมาได้เท่าไหนเอาไปเท่านั้นโยน อ่ะ ไอ้เหี้ยประเดิมคนแรกเลยไม่พูดเยอะเจ็บคอหกร้อยไปเหนื่อยป่ะทำงานเหนื่อยป่ะเหนื่อยเอาไปเท่าไหร่วะ สี่ ห้า หกโอ้โหโอเคไปอย่าหาคนโดดไป นะทำงานเหนื่อยป่ะ บางทีเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยใช่ป่ะมีเกมให้เล่นโยนได้เท่าไหร่เอาเงินไปเท่านั้นไป อ่ะไปสี่ร้อยไอสัตว์ไม่พูดเยอะเจ็บคอไป เอาไปเลยผมให้ให้ให้จริงไม่พูดเยอะเจ็บคอไปต่อ งงงงงงหันไปดูงงงงแล้วน่ะงงแล้วน่ะงงแล้วน่ะให้จริงยังงงแล้วน่ะ จะให้ทั้งทีแม่งเดินโคตรเหนื่อยเลยแต่บนหน่อยไม่เป็นไรนะทำงานเหนื่อยปะ
อ๋อ
เหนื่อยปะ
เหนื่อยอยู่
อ่ะมีเกมให้เล่นโยนได้เท่าไหร่อย่าให้เท่านั้น
อ๋อครับครับ
หนึ่งถึงหกอยากได้อะไรอยากได้อะไรบอกก่อน
สามร้อยก็ได้
อ้าวเอาไปเอาแล้วแต่แล้วตัวพี่
สามร้อยห้าสิบก็ได้
หกสามสี่ห้าหกโอเคเป็นไงสุดปะ
อ่า ครับ ขอบคุณครับ
สู้ๆพี่เฮงๆเป็นกำลังใจให้พี่ไอ้เหี้ยล็อกเลขหกไว้ป่ะเนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> ล็อกเลขหกไว้ไอ้เหี้ยออกแต่หกอย่างเดียวเลย แม่บ้านทำความสะอาดหาโคตรยากเลยเดินเหนื่อยที่หายเลยเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน หยุดเล่นก่อนหยุดเล่นก่อนพายลูกเต๋าได้เท่าไหร่เอาไปเท่านั้นโยน โยนเลย เอาไป โอ้สองร้อยสองร้อย อ่ะแถมให้ร้อยหนึ่งอ่ะจบ โอเค ไปไหนพี่ อ่ะโยนอ่ะได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นให้อ่ะให้ให้ให้อ่ะให้เอาเพื่อน เอา อ่ะ ร้อยเดียวพอไป ไม่ใช่เหรอที่ให้ร้อยเดียวเพราะอะไรรู้ป่ะมือตีนก็มีไอ้เหี้ยเอาไปกินเหล้าให้แค่นั้นพอจริงๆผมจะไม่ให้ก็ได้นะจะทัวร์ลงอะไรผมก็ได้ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียสอย่าเอาคนใหม่เลยปะ อ่ะโยนได้เท่าไหร่เอาไปเท่านั้น เออ อ่ะโอเคนะครับสามร้อยปะเหนื่อยปะ สู้ๆนะพี่สู้ๆไป ให้ทายโยนได้เท่าไหร่ให้เท่านั้นอ่ะโยนอ่ะโยนโยนแต่ว่า อ่ะสี่ร้อยอ่ะไปเราจะให้สู้ๆนะพี่ เฮียหายากกว่าจะเดินไปเดินมาดื้อเหนื่อยนะ ทุกพี่ มีเกมให้เล่นนี่นะครับพนักงานทำความสะอาดนะอ่ะเป็นกำลังใจให้อ่ะเท่าไหร่โยนอะไรเออโยนเลยเออเลยเลยเดี๋ยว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  อ่ะโอเคไปสามร้อยเหนื่อยปะ เหนื่อยปะ สู้ๆพี่เป็นกำลังใจให้กวาดดีๆนะพี่ห้ามมีหินห้ามมีทรายนะกวาดดีๆ เดินหายากโหกว่าจะหากว่าจะนี่นะครับน้องๆเป็นกำลังใจให้นะครับแม่บ้านแล้วก็พนักงานทำความสะอาดที่นี่นะน้องๆเล่นเกมสนุกๆไปมีเกมให้เล่นหนึ่งถึงหกอยากได้เลขอะไรอ่ะเลขหกอ่ะโยนเลยอยากได้อะไรโยนโยนตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นอ่ะ ขอโทษด้วยนะครับได้สี่นะครับไม่ได้ถึงหกนะครับเสียใจด้วยเนาะเอาไปสี่ร้อยสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กวาดห้ามมีหินห้ามมีเศษใบไม้นะ
ค่ะค่ะ
เห็นใบไม้นี่ปะห้ามมีเก็บเก็บเก็บก่อนเก็บก่อนห้ามมีห้ามมีห้ามมีต้องเก็บก่อนอ่า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นโอเคไปหาคนต่อไปเหนื่อยว่ะ เฮ้ยลูกพี่ลูกพี่เดี๋ยวมีเกมให้เล่นอยากได้เลขอะไรหนึ่งถึงหกหนึ่งถึงหกอ่ะโยนเอาโยนเอาเลยได้อะไรเท่านั้นไป สองไป <laughs> เสียใจด้วยนะครับลูกพี่ได้สองนะครับโอ้โหเสียใจด้วยนะครับน้องๆได้สองนะครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะกวาดดีนะพี่หินห้ามมีหินห้ามมีเศษทรายนะเดี๋ยวน้องๆในสยามสแควร์เดินไปแล้วสะดุดเท้าโอเคนะครับโอเค let's go หนึ่งถึงหกอยากได้เลขไหนทอยเอาโยนเอาไป เอาพี่ อ่าอันนี้อันนี้แถมให้เป็นกำลังใจให้พี่สู้ๆครับสู้ๆโอเคโยโย
โยนใช่ไหม
yes yes
โยนโยนเลยใช่ป่ะ
อยากได้เลขอะไร
หกดิ
ยี่ขอให้แม่งได้หนึ่งเถอะ วีสี่ไป
สี่
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
นะ
ไป
ขอบคุณค่ะ
กวาดอย่าให้มีหินอย่าให้มีเศษหญ้าอย่าให้มีเศษกระดาษเดี๋ยวน้องๆในสยามนักท่องเที่ยวในสยามมาอย่าเดินสะดุดโอเค
ได้ค่ะ
โอเค ต้องบอกนะพนักงานนี่หายากไหมไม่ยากหรอกแต่ต้องเดินเมื่อยเพราะเขาไปไปทำความสะอาดตามจุดตามจุดนะครับน้องๆการจะเป็นผู้ให้สักทีนะแต่ก็ต้องเหนื่อยนะครับผมก็ไม่ได้อะไรนะน้องๆก็ช่วยคอมเมนต์แล้วก็ช่วย support ผมด้วยนานๆจะทำความดีทีเฮ้ย
ก็สงสัย
เหนื่อยปะ
นะไม่เหนื่อยครับ
เหนื่อยไม่เหนื่อยนะมีเกมให้เล่นอ่ะโยนอยากได้เลขเลย
มันก็ได้อะไรก็ดี
อ๋ออยากได้อะไรก็ดีอ่ะโยนเลยอ่ะโยนยังไงก็ได้โยนอ่ะ
โอเค
วู้ โอ้โหสงสารพี่คนที่ได้หนึ่งเมื่อกี้เนาะแต่นี้ได้หกแต่จริงๆอันนี้ไม่ได้นะครับคนสุดท้ายผมไม่ให้แล้วเนาะอันนี้ก็ถ่ายคอนเทนต์เล่นกันเฉยๆเนาะไม่ได้แล้วพี่ไม่ได้แล้วโอเคนี่ก็ถ่ายปั่นเฉยๆไม่มีอะไรพี่ ไปกลับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
หก
สาม
สาม
เท่าไหร่นะพี่
ห้า
ห้า
เหลืออยู่หนึ่ง
ห้าแล้วก็เลยห้าแล้วก็เจ็ด
ห้าแล้วก็ <laughs> ครับครับผม
อ่าโอเคขอบคุณมากพี่สู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับผม โอเคน้องๆนะครับตอนนี้ก็ภารกิจผมเสร็จเรียบร้อยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับถ้าผมวาจาในนี้ไม่สุภาพอะไรหรือล่วงเกินพนักงานอะไรในนี้ก็ขออภัยด้วยสร้างเพื่อความคอนเทนต์สนุกสนานแล้วก็ขอบคุณมากนะครับจากคนผู้ให้ผมผมก็เป็นผู้ให้คนอื่นมากนะครับขอบคุณที่คอย support และขอบคุณน้องๆทุกสิ่งถ้าไม่มี เอฟ ซี ไม่มีใครมา support ผมก็ไม่มีเบิร์ดวันว่างๆนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปจะไปทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลย let's go.